ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
เจอกันนะ
เธอเดี๋ยวเราเดินไปส่งไอ้ตรงนั้นเธอดูของ
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะลูก
ดูของให้หน่อยนะกระเป๋า
เออถ่ายเอาหน้าไปลงมา ฉันเป่า ฉันเป่ามนแล้ว ไม่เต็มที่
ไม่ได้ดื้อเลย
นี่อยู่กับพี่แนนเนาะ
เกิดการเหยียบตีนกันเกิด
เกิดการเหยียบตีนเกิดขึ้น
ด้อมนี้มีน้องลำไยนะคะ
ไม่ประเด็นแอดมินไม่กดรับใครเลย
ด้อมใครเนี่ย
ด้อมหนู
ไม่เหมือนปีที่แล้ว
เดี๋ยวน้องไอ้จะไปแล้ว
บ๊ายบายเจอกันนะพี่หวานบ๊ายบาย
น้องไอ้สู้ๆนะลูกรอชมนะเดินทางปลอดภัยนะลูก
เจอกันวันกลับค่ะ
กูนี่มัน
เป็นทริปที่มีความสุขนะลูก
แค่ก่อนมืออะไรมือกันหรือเปล่าคะล้วงอะไรไป
ไอ้ให้เป็นทริปที่มีความสุขนะ
แม่เจอกันนะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดเดี๋ยวจะไลฟ์สด
บาย
น้องไอ้ขอคอนเทนต์แบบไฟฟ้า
ตาน้อยไม่บาย
อะไร ไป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  ไปก็แย่แล้วพี่
เดี๋ยวฝากทุกคนเข้าด้อมหน่อยนะคะ เข้าด้อมนะคะ สองพันห้าร้อย คนค่ะ นี่นะคะเร็วๆนะคะ รีบแคปเข้าด้อมน้องอ้ายนะคะ เดี๋ยวมันจะปิวนะคะทุกคน รีบแคปหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบพอ อ้าย สองพันห้าร้อย คนดู
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเดินทาง
เดี๋ยวเจอกันนะ
ออสเตรเลีย
กำลังจะไปบินตอนสี่ทุ่มนะคะเดี๋ยวถึงนู่นเราจะไลฟ์
โอเค โอเค ฝากผลงานน้องที่ออสเตรเลียด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้อมด้วยนะคะฝากด้อมด้วย
โอเคค่ะ
เนี่ยมาฝากในบ้านอ้ายด้วยมาฝากในบ้านอ้ายด้วย
เห็นคลิปใน TikTok ก็ repost กันเลยนะจ๊ะ
ไม่มีมี ถ่ายใครอ่ะ ถ่ายอย่างงี้
มีคนมาขอเข้าด้อม
เพียบเลย
นึกว่าถ่ายใครเนี่ยแหละ
ต้องดูดีๆนะว่า
แล้วเรากล้อง
ตัวใหญ่แม่ทำไง แม่มีอะไรดูมีอะไรดูมีอะไรดู
หนึ่งสองห้า